ทีนี้ติดเครื่องยนต์ครับสตาร์ทเครื่องยนต์ กดลงมาเลยครับกดลงไป
Okay.
โอ
ช้าๆทำตามผมนะครับอย่ารีบนะครับเปลี่ยนเกียร์ครับกดเกียร์ลงไปอย่าไปจับคลัตช์นะครับอย่าไปจับคลัตช์กดลงมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย
้ อืม
พอคุณบิดคันเร่งมันก็ออกตัวไปเลยแต่นี้เกิดว่าคุณ รู้สึกยังไม่คุ้นเคยไปเหนี่ยวคลัตช์ครับเหนี่ยวคลัตช์ปั๊บช้าๆขับคลัตช์ข้ามมาเลยครับไฟดับครับ สังเกตไหมครับตอนนี้มือคลัตช์คุณจะตึงแล้ว ตอนนี้คุณต้องใช้เป็น manual เท่านั้นนะเห็นไหมถ้าคุณปล่อยกระชากดับเลย พอปลดเกียร์ว่างครับ ไฟขึ้นมาปั๊บ
อืม
ระยะยุบฟรีหายเลยเห็นไหมครับเพราะ e-clutch มันทำงานเร็วมากอันนี้ถ้าคุณขับขี่ดูก็ลองดูกันนะครับเพราะนั้นมันสามารถใช้ได้แบบนี้ใช้ได้แบบนี้ได้แล้วก็ดีอีกอย่างหนึงก็คือ คุณไม่ต้องผ่อนคันเร่งเวลาคุณจะ shift up หรือ shift down ล็อกคันเร่งไปเลยก็ได้ นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลองดูแล้วก็ช้าๆดูก่อนนะครับเพราะมันเป็นโค้งยูเทิร์นหามุมเลี้ยวตัวเองก่อนแต่ CB มันจะขี่ง่ายแหละไม่ยากหรอกรอบแรกให้ตามคุณสุดก่อนครับแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะพยายามปล่อยระยะห่างก็ลองดูนะครับว่าที่ผมพูดเป็นยังไงบ้างถ้าสงสัยอะไรต่างเดี๋ยวจอดออกมาข้างทางแล้วถามอีกทีก็ได้ถ้ายังงงๆอยู่นะครับอ่ะไป
เห็นบอกว่ามีคันหนึ่งยางรั่ว เลยจะขี่มาเปลี่ยนให้
ไม่เป็นไรถ้าจากคันนี้น่าจะใช้ได้หมดนะ
ใช่สามคันนั้นใช้ได้หมด
เดี๋ยว มันหมดแล้ว3คันใช้หมดแล้วของพี่เปลี่ยนรถแล้วอ่ะไป
มีคันนี้ที่
แล้วรู้หลายยังเอาไปตามไปอ้าวแล้วเอาเจ็ดที่ก่อน7,500ไปเลยครับออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปตอนนี้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องคันคลัตช์นะไม่ต้องใช้เลยนะครับไม่ต้องใช้เลยนะไปเลยครับไปเลย
<laughs>
นะครับมาเล่นกับพวดเลยนะครับมันติดมือเลยนะ ระวังดูด้วยนะครับค่อยๆคิดเย็นครับ
เฮ้ยขี่ง่ายขี่ง่ายแต่รู้สึกว่าออกตัวไม่จะพุ่งจะพุ่งว่ะ <laughs> โอ้ย balance รถดีกว่าตัวรุ่นเก่านะเนี่ย โอ้ เออ รถไม่ชินเลยแฮะ โอ้ โอ้ โอ้รถบอกรถบอกรถบอก อ๋อมีสัญญาณเตือนเมื่อรอบมัน ไม่สัมพันธ์กับความเร็วเนาะ โอ้ โอ้ใช้ โอ้นุ่มว่ะ แต่แม่งขี่ได้เกียร์หนึ่งเนี่ย เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งรอบต่ำก็ทำได้ว่ะ เวฟมันคือเวฟมันคือเวฟเลย มันคือเวฟเลยครับ ขี่ง่าย รถ balance ดี อืม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห
Okay.
โอ้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ <laughs> ยังไม่ชินกับกำลังเครื่องที่แม่ง โอ้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง ขับขี่สนุกดีครับ <laughs> เบรกก็ โอ้โห balance ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ แต่ไอตอนเลี้ยวโค้งแล้วค่อยๆปล่อยคันเร่งมันรู้สึกแบบยังหน่วงๆยังหน่วงๆน้องๆยังรู้สึกแบบ มันหน่วง มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ หรือว่าผมเข้าตัวเกียร์หนึ่งวะมันก็ต้องเกียร์หนึ่งดิ ใช่ไหม โอ้ เกียร์สองก็เอาเรื่องอะ <laughs> เข้าเกียร์ในโค้งก็ได้เบรกก็ดี ถือว่า ทำได้ค่อนข้างที่จะ อ๋อนี่ถ้าเกิดว่า เข้าเกียร์เข้าโค้งมันรอบมันจะไม่สัมพันธ์สัญญาณมันจะเตือนเนาะ เสียดายอะมัน อารมณ์แบบมันไม่ให้มีเทส มันมีช่วงฟรีอยู่ เข้าโค้งมันยังแบบติ๊ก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 อยู่ โอ้ เข้าโค้งก็ยัง ออกตัวเกียร์สองครับ <laughs> โอ้ เปลี่ยนเกียร์ในโค้งก็ได้วะ เท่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  ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันรู้สึก มันยังแบบ เกียร์หนึ่งมันยังแบบหน่วงๆอยู่หน่อยนึงอ่ะ อาจจะยังไม่ชินเพราะว่ามันไม่ต้องกำคลัตช์นะมือผมนี่แม่งจะกำคลัตช์อยู่ตลอด เออดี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  โอ้โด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  เอ้ย ถอยเกียร์เข้า ถอนเกียร์เข้าโค้งก็ทำได้ง่ายนะครับ เออผมว่าเข้าตัวเกียร์เอ้ยเข้าโค้งตอนเกียร์สองมันน่าจะเข้า smooth มากกว่า เออจริงจริงเข้าโค้ง เข้าโค้งตอนเกียร์สองรู้สึก ไม่ได้ดึงเหมือนเกียร์หนึ่งมาก แต่ตัว e-clutch ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่จะ smooth ดีครับ ไม่มีอาการกระตุกเหมือนกับตัวเจ้า zh2 เสียดายครับมันสนามมันค่อนข้างที่จะสั้นไป ช่วงความเร็วอะไรพวกนี้มัน ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคครับ เกียร์2สามารถออกตัวโค้งได้เลยไม่มีอาการกระตุกแถม smooth กว่าเกียร์หนึ่งอีกต่างหาก โอ้สุดยอดสุดยอดถือว่า balance รถทำได้ดีครับเบาะนุ่ม <laughs> สามารถขี่เกียร์2แล้วออกจากโค้งได้เลยนะครับ มันอาจจะมีสัญญาณเตือนนะครับว่า รอบความเร็วกับรอบเกียร์มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ มันก็มีอาการเตือนเล็กน้อย อ๋อพอความเร็วมาก เอ้ย ความเร็วน้อยเกินไปนะครับ การเข้าโค้งแบบก็มีอาการกระตุกเหมือนเกียร์หนึ่งเหมือนกัน มีสัญลักษณ์ขึ้นเตือนตลอดนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวทางตรงหน้า เดี๋ยวผมจะตอบให้ถึงเกียร์6นะครับ โอ้ ไม่ต้องกำคัดมือผมนี่จะกำตลอด ยังติดอาการ เรียกว่าอะไร นิสัยเสียนะครับ แต่รถเบา หรือว่าผมชินกับนักหนักตัวเซตก็ไม่รู้นะ ก็คือขับอะไรตอนนี้แม่งก็เบาหมดแล้วอ่ะ โอ้โห รู้สึก เป็นปลื้มเป็นปลื้มนะครับ เป็นปลื้ม โอ้อาการเร่งดีดีดี ถือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ ออกกล้องที่สองครับ <laughs> อาการแบบโอ้ <laughs> ออกตัวเกียร์สองรู้สึกมันอื้อไงไม่รู้อะ หมายถึงว่าตอนที่มันบิดหมดปลอกนะ อ่ะรู้สึกว่า กูฝึกเขาจะ รอบ final แล้ว <laughs> ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดี อ๋อรอบ final แล้วครับ สำหรับการ test ก็จะมีแค่นี้นะครับก็ขออนุญาตตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าใจความด้านหลังนะครับ
มีใครขี่ CBR ไหมครับหรือ CB หมดเลยCBR พี่คล่อมเลยครับคันไหนCB มีคันนึงครับ
เอาหัวเข้ามาก็ได้ไม่เป็นไร เอาหัวเข้ามาก็ได้
กลับมาที่มานะครับเจ้าหน้าที่เขาจัดการให้
<laughs> อ๋อ